5 มิถุนายน 2565 วันนี้เป็นการวิ่งมินิมาราธอน ขอนแก่นเทนนะคะ การปล่อยตัวกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ ปล่อยตัวนักวิ่งออกมาแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ไปแล้วค่ะ วันนี้นักกีฬาเยอะมาก นักวิ่งเยอะมากนะคะ 3,000 กว่ารายนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ
วิ่งแซงได้แซงเลยนะครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆ